10 ต้นส่งจังหวัดราชบุรีนะครับ สดไหมดูเอานะครับ สดมากนะครับ เราเพิ่งจะไปเก็บจากในคูน้ำมาเลยนะครับนี่ เราเด็ดมานะครับ ตรงนี้เลยจุดตัดนะครับ ที่เราเด็ดมา ส่วนวิธีปลูกนะครับ พอลูกค้าได้รับแล้วก็ จับโคนตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปในดินนะครับ แค่นี้เองเป็นวิธีปลูกกระจับนะครับ ส่วนฝักกระจับ นะครับ ฝักกระจับถ้าใครไม่เคยเห็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ กระจับเป็นพืชน้ำนะครับ ฝักกระจับอยู่ใต้น้ำนะครับ สามารถเอาไปต้มกินนะครับ อร่อยด้วยนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายก็ไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ แข็งแรง ใบเขียวๆนะครับ ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนะ นี่คือเอกลักษณ์ของต้นกระจับ แล้วก็อย่างที่2ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือโคนใบนะครับ โคนใบของต้นกระจับเนี่ยจะมีสีน้ำตาลเข้มหรือว่าน้ำตาลไหม้ผสมอยู่นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย ต้นกระจับเป็นพืชน้ำที่มันขยายพันธุ์ไวมากๆนะครับ เพราะว่า มันจะแตกนะครับ แตกต้นใหม่ ออกบริเวณข้อหรือว่าบริเวณลำต้นนะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดู นี่นะครับ เห็นไหม มันแตกขึ้นมาตรงเนี่ย ตรงลำต้นเนี่ย เยอะเลยนะครับ ขยายพันธุ์ไวมากๆนะครับ